มันก็เยอะเลย น่ารักไหม แต่มันปิดอ่ะอารมณ์ ก่อน
ค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ก็เป็น วันหยุดของดาด้านะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปกินอาหารเช้านะคะแล้วก็ไปส่องสถานการณ์โคโรนานะคะ ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตดูว่ากระดาษทิชชู่ยังมีเหลืออยู่หรือเปล่านะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็พบคนติดเชื้อแล้วนะคะ อาทิตย์แรกมี2ตอนนี้เป็น3คนแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวดาด้าพาไปดูสิอากาศแบบตอนนี้คือแบบอากาศดีมากวันนี้ก็เลยแบบว่ามา vlog สวยๆให้เพื่อนๆดูว่า วันหยุดดาด้าทำอะไรบ้างก็ส่วนมากวันหยุดก็จะเป็นวันขี้เกียจของดาด้านะคะโอเคค่ะ ไปเจอกันที่คาเฟ่เลยนะคะ เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนจะเที่ยงแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลย แล้วก็จะไปซูเปอร์มาร์เก็ตต่อนะคะ ไปค่ะ
มากวันนี้อากาศแบบ อากาศคืออรังมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ
เพื่อนค่ะตอนนี้ดาด้าก็ถึงแล้วเนาะก็คนก็เยอะเนาะส่วนมากวันอาทิตย์คนก็จะแบบออกมากินอาหารเช้ากันนะคะ ตอนนี้ดาด้าอยู่ที่พีโทนี่นะคะ ขับรถจาก wellington ในตัวเมือง wellington น่าจะ20 นาทีนะเป็นแบบที่ที่เขาชอบมากินแบบ ดินเนอร์อะไรนะคะ เป็นแบบ เป็นย่าน คนเขามาชอบกินอาหารเช้าอะไรประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้คนก็เยอะเลยเดี๋ยวอาหารมาเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนะคะ ก็สถานการณ์โคโรนาก็ปกติดีนะคะ ที่นิวซีแลนด์ก็คนก็ panic นิดหน่อยนะเพื่อนๆค่ะที่ชงทิชชู่ก็ หลังจากที่ทางการได้บอกว่า <laughs> มีคนติดเชื้อนะคะ หลังจากวันนั้นมาก็ทิชชู่ก็หมดแต่วันนี้เดี๋ยวเราไปเช็คกันนะคะว่าอะไรยังไงนะคะ คนก็ยังจะอยู่เยอะเหมือนเดิมหรือเปล่าเนาะเดี๋ยว ไปดูกันเลยตอนดาด้ากินข้าวเสร็จรออาหารมาเดี๋ยวเอาอาหารให้ดูเนาะ โอเคเพื่อนๆค่ะอาหารก็มาแล้วนี่ของดาด้า มันเป็นอะโวคาโดแล้วก็ โอ๊ยมันหลายอย่างเรียกไม่ถูกอ่ะ โอเคเดี๋ยวเรามากินกันเลยเนาะ คนเริ่มมาแล้วเพื่อนๆค่ะ ออกมาก่อนนิดนึงให้เพื่อนๆเห็น ช่วงนี้อะโวคาโดถูกที่นิวซีแลนด์นะคะ แล้วก็ มันเป็นหน้าร้อนนะเพื่อนๆ อร่อย
คนเริ่มมาเยอะแล้ว แต่ด้าว่าเขายังไม่ได้ใส่น้ำตาลให้ดาด้าแน่เลย สองช้อน สวยๆ อากาศดีมากเลยเพื่อนๆค่ะตอนเนี้ย ไม่อยากให้หมด summer เลยอะ แต่ว่ามันถ้าเกิดเราตากแดดแป๊บเดียวไหม้นะที่นิวซีแลนด์นี่มันตากแดดไม่ค่อยได้เหมือนบ้านเรานะเพื่อนๆค่ะ หอมกรุ่นมากเลย โอเค งั้นดาด้าขอตัวไปกินอาหารเช้าก่อนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ตอนนี้ดาด้าก็มาอยู่ที่ร้านเอเชียเนาะว่าจะมาซื้อผักเป็น feel อยากรับหมูกระทะกรุบๆนะคะเพื่อนๆค่ะแต่ว่าไม่รู้ว่าเครื่องมันจะมีไหมแต่ว่าพวกแบบ ที่เป็นอาหารที่แบบสำหรับกักตุนได้คือหมดเลยนะเพื่อนๆค่ะแต่ว่าพวกผักสดเนี่ยก็ยังมีอยู่นะเพื่อนๆพวกของสดที่อยู่ในนิวซีแลนด์แต่พวกที่ของที่ import มาจากไทยจากจีนจากอะไรอย่างเงี้ยคือหมดเกลี้ยงเลยนะคะเพื่อนๆค่ะเหมือนแบบเหมือนป่าช้าแต่ว่าของที่อยู่ในนิวซีแลนด์ก็ยังมีขายพวกผักเอยใดๆเอยนี่ผักบุ้งดูเพื่อนๆนี่ผักบุ้งก็มีนะคะแล้วก็ เห็ดนางฟ้าอยากทำแหนมเห็ดจังเลยอะ4เหรียญกว่าโอเคเดี๋ยวดาด้าไปซื้อของกันนะคะเพื่อนๆค่ะ กรุบๆเนาะอุ๊ยมีอันนี้ด้วยอะ กวางตุ้ง5เหรียญแต่ก็แพงอยู่นะ5เหรียญ6เหรียญนะคะของแบบหมดเลยอะ เพราะว่า พวกสินค้าที่มาจากจีนพวกกระทงกระทะนู่นนี่นั่นนะสงสัยเขาไม่ให้นำเข้าเพื่อนๆค่ะแต่ว่าพวกอาหารที่เป็นซองๆยังเหลืออยู่เนาะแต่ว่าบางส่วนมันก็เริ่มหมดแล้วเนาะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนค่ะดาด้าเข้ามาในซูเปอร์มาร์เก็ตแล้ววันนี้ไม่ค่อยยุ่งเลยเดี๋ยวเรามาดูนะของก็ยังแบบเต็มแบบไม่ได้แบบน่ากลัวอย่างที่คิดนะคะที่นิวซีแลนด์แค่แบบอาทิตย์ที่แล้วที่แบบทุกอย่างคือแบบหายหมดก็เพราะว่าคนเขากลัวเนาะกลัวไม่มีของโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยค่ะไม่ได้ยุ่งนะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวเรามาดูทิชชู่กันนะคะว่า ก็ดูก็เงียบแต่ว่าของก็ยังแบบยังเต็มอยู่นะเพื่อนๆยังไม่แบบถึงวิกฤตแต่พวกเจลล้างมืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ ดาด้าก็ซื้อของนิดหน่อยกรุบๆนะคะเพื่อนๆค่ะเอามาให้เพื่อนๆดูเฉยๆว่าสถานการณ์ก็ไม่ได้น่ากลัวไม่ได้แย่แต่ว่าเราก็ต้องกักตุนไว้นิดนึงนะคะ
แล้วทิชชู่เต็ม
ค่ะไม่ต้องมาตีกันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ก็ทิชชู่ here นี่ก็ทิชชู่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 เต็มไปหมดเลยยังเหลือเยอะค่ะเพื่อนๆค่ะ เห็นไหมตั้งแต่ตรงนี้ยาวมาเลย ยังเหลือนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะเพื่อนๆ
ทิชชู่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 แล้วก็ทิชชู่เต็มเลย
ใส่แมสกันนะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าแมสมันไม่ได้ป้องกัน <chuckles> ที่ดูข่าวมาแต่ว่าถ้าใส่แล้วอะก่อนจะจับถอดแมสออกอะเพื่อนๆต้องล้างมือก่อนนะ เพราะว่าส่วนมากเชื้อโรคที่มามันมากับมือเรานะคะไปขยี้หูขยี้ตา แล้วเวลาจะจามอะให้จามอย่างงี้ อย่าไปเอาจามเอามือปิด ถ้าตัวเรา มีเชื้ออยู่แล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆค่ะถ้าเพื่อนๆจามใส่มือแล้วเพื่อนๆไปหยิบของอย่างอื่นต่อ แล้วคนอื่นมาจับต่อมันก็เป็นใช่ไหมคะ เวลาจามให้จามอย่างนี้นะคะ เอามือปิดอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูว่าเจลล้างมือมีหรือเปล่าแอลกอฮอล์หมดนะคะเพื่อนๆค่ะ
เป็นแอลกอฮอล์
มีแต่แบบพวกเจลล้างมือต่างๆ แอลกอฮอล์อยู่ข้างล่างคือหมดเลย ไม่มีเจลล้างมือแอลกอฮอล์นะคะ แบบที่ไม่ต้องใช้น้ำนะคะเพื่อนๆค่ะ โอเครู้เรื่องแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันที่บ้านค่ะ
แล้วลืมบอกนะคะเพื่อนๆค่ะว่า ข้าวอ่ะเขาห้ามซื้อเกินคนละ2ถุงเหมือนเขามี limit ด้วยนะคะเหมือนเผื่อแผ่ไม่ต้องแบบกักตุนอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นเมืองไทยแบบ คนจะขายก็ขายไปเลยแต่ทีเนี้ยเขาแบบเขียน limit ไว้เลยห้ามกักตุนเยอะอะเพื่อนๆค่ะดาด้าถ่ายรูปไปอยู่แล้วขึ้นให้ดูแป้งแต่ถ่ายไม่ค่อยชัดหรอกจนออกมาแล้วนะจาก Asian Supermarket นะคะ
นี่ก็ถึงแล้วนะคะ ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ไปซื้อของมาแล้วใช่ไหมซื้อพวกผักบุ้งอะไรมาเดี๋ยวด้าจะไปทำหมูกระทะแบบสูตรจำเป็นนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ยังไงฝากติดตามฝาก subscribe ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหมูกระทะแล้วคลิปนี้ดาด้าขอปิดตัวไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะบาย